สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน 10 โมงเช้านะคะ วันนี้ท้องฟ้าดีนะคะ อากาศก็สดใสมากเลยนะคะ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงมาให้พออุ่นๆ ไม่ถึงกับร้อนนะคะ แล้วตรงสนามตรงนี้หน้าบ้านใช่ไหมคะ หิมะเขาละลายไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือเฉพาะที่ นี่แหละค่ะที่ยังมีแต่ตามถนนหนทาง วันนี้คือเดินง่ายกว่าเมื่อวานนะคะ ไม่เฉอะแฉะ เมื่อวานนี้คือ จักอะไรนะคะ น้ำเนิ้มเต็มถนนเลยนะคะ วันนี้มีแดดมา ช่วยแล้วแป๊บหนึ่งก็คงจะละลายหมดอย่างสวยงามนะคะ ก็คืนสภาพแบบอย่างที่ เป็น สภาพอย่างนี้นะคะ สภาพก่อนที่จะหิมะท่วม สักพักหนึ่งแล้วก็น้องหิมะก็มาใหม่เหมือนเดิมค่ะ ไปไปมามาขนาดตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่วันนั้นหิมะมาปุ๊บ แล้วพอเขาได้ละลายนะคะ แป๊บเดียวนะคะ แต่รู้สึกว่าลมแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้หนาวนะคะ โอ้ยเราดูลมนะคะ แรงไม่แรงดูจากกิ่งไม้ก็ได้ค่ะ เคลื่อนไหวปลิวสวัสดสวัยขนาดนี้นะคะ โอ้ยตายนะคะ หน้าหนาวแต่ก็มีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ไปซื้อของกันดีกว่า ตอนนี้ก็พามาชมดอกไม้ที่ตลาดก่อนนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลย สวยนะคะ ทำไมเขามีแต่ดอกไม้สวยๆแค่นี้มาขายทุกครั้งเลยนะคะที่มา สวยๆค่ะ มองอย่างนี้คือสวยหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ดอกใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นไม้ประดับหรอกค่ะ เหมือนเขาเอาไปติดตาไหมคะ หรือว่าเขาไปอะไรปักชำให้เกิดหน่อสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเอาเป็น โอ๊ย นึกไม่ออกค่ะ มันเรียกว่าอะไร โอ๊ย ติดอยู่ที่ปากนี่แหละค่ะ อุ๊ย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  ต้นกวักมรกตมาขายอีกแล้วอยู่ที่เท่าไหร่คะนี่ 12 บาทแน่เลย ใช่ค่ะ 12 บาทถ้วนเลยค่ะ สวยนะคะ น่าซื้อนะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว อันนี้จะเป็นไม้พวกไม้ประดับไงคะ อ้อมมานี้ อันนี้ไม่รู้นะคะ อันนี้ต้นสวยๆนะคะ ลักษณะเหมือนต้นอะไรต้นดอกไม้แน่เลยค่ะ ก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ที่จะสวยสุดก็ต้องเป็นนี่แหละค่ะ ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้สวยจริงแล้วก็สวยสุดๆเลยนะคะ โอ้ ก็แพงอยู่นะคะ ใช่ค่ะ แต่อันนี้ก็สวยนะคะ กุหลาบ กุหลาบนิดหน่อยนะคะ กุหลาบนี่ก็สวยนะคะ แต่ปลูกยากเลี้ยงยากค่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเบญจมาศหรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่าคะ สักอย่างค่ะยังจำไม่ได้ค่ะ ไปซื้อของกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็มาถึงแผนกผักผลไม้แล้วค่ะ เอา มะเขือเทศลูกเล็กดีกว่าค่ะ ไปใส่ส้มตำวันนี้ ก็แค่1 ยูโรเองนะคะ มันได้เยอะ ก็มะเขือเทศลูกใหญ่เอี้ยงก็มีแล้ว เอา ลูกเล็กนี่แหละค่ะไป น่ารักค่ะ เหมือนมะเขือเทศบ้านเราเลย ไปดีกว่าค่ะ อันนั้นบรอกโคลีแล้วก็ แครอทค่ะนึกไม่ออก หาอะไรดีเอ่ย ไปต่อดีกว่าค่ะ และแล้วมะม่วงที่นี่ก็มาแล้วนะคะ มะม่วงอย่างนี้อร่อยนะคะ แต่ว่ามันแพงแพงค่ะ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ อันนี้กินเยอะก็ไม่ได้นะคะ ลูกแพรน้ำตาลจะขึ้นนะคะ ความดันจะเป็นเบาหวานนะคะ ไปดูอันอื่นดีกว่าค่ะ อันนี้คือน้ำเต้าหู้นะคะ ที่มีอันนี้อะไรก็บอกว่ามีโปรตีนใช่ไหมคะ ไม่กิน อันนี้ไอ้น้ำเต้าหู้ไร้อะไรไม่รู้ค่ะ อันนี้ no sugar นะคะ อันนี้ก็ no sugar อันนู้นไงคะที่บอกว่าเป็นช็อกโกแลตแล้วก็กล้วย อันนี้เป็นน้ำอัลมอนด์นะคะ มีนะคะทุกอย่าง แต่บางอย่างแต่ว่าของยี่ห้อของเขาเองไม่อร่อยค่ะเอี้ยงกินแล้วเอี้ยงก็เลยเปลี่ยนใจ แต่ยี่ห้อนี้จะอร่อยสุดนะคะ ที่เอี้ยงกินเป็นน้ำกล้วยนะคะ แต่ไอ้ไลท์ยังไม่เคยกินนะคะแต่จะมาลองกินโปรตีนดูดีกว่าค่ะ ไปอยู่อย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เอี้ยงก็มาที่แผนกขนมปังนะคะ จะเอาขนมปังไปไว้นะคะ อันนี้ก็น่าอร่อยนะคะ แต่ว่ามันแพงนะคะ แค่ขนาดเล็กค่ะ ไม่ใช่เป็นอันใหญ่ ๆ นะคะ อันใหญ่ ๆ ก็ถูกกว่า เราก็เอาอันใหญ่ไปนะคะ ว่าไป ไปแล้วค่ะ เอาอันใหญ่ไปดีกว่า แล้วก็แต่ก่อนเองก็กินยี่ห้อข้างล่างด้วยนะคะ แต่มันก็แพงไปเรื่อยๆค่ะ ตามนั้นเราก็ต้องลดลงลดลง ไปค่ะไป พอบอกให้เลือกขนมปังไปกินนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีหมดนะคะเอ็มทำสักอย่างนะคะ ก็ยังมาย้อนถามเดี๋ยวเขาบอกอันนี้อร่อย ยังรู้ยังก็ไม่บอกหรอกค่ะ เพราะว่าเรากินต่างกัน <laughs> อันนี้ตอนอยู่ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมที่กรุงเทพใช่ไหมคะ เป็นเด็กจัดเลี้ยงใช่ไหมคะขนมบัตเตอร์ฟลายนี่ก็ไปแอบขโมยกินดีดีนะคะ เวลาลงไปเอาขนมเบรกขึ้นมาให้กับพนักงาน เอ้ย ให้กับลูกค้าที่เขาก็มาเบรกหรือว่ามาเรียนเวิร์กช็อปที่โรงแรมอะค่ะ ก็ต้องแอบจิกกินทีละชิ้นสองชิ้นนะคะ ไปขอกับคนที่อยู่แผนกเบเกอรี่นะคะ ขอเพิ่มมาแล้วก็มาแอบกิน จิกกินจิกกินอร่อยดีค่ะ ไปกันต่อค่ะ แล้ววันนี้เอี้ยงก็ทำส้มตำนะคะ แต่ว่าใส่ขนมจีนเนี่ยนะคะ เป็นตำซั่วนะคะ เพราะว่ามีเห็ดใส่นะคะ ปกติเขาจะใส่หอย <laughs> นั่นใช่ไหมคะตำซั่ว แต่เอี้ยงก็เปลี่ยนแบบเป็นใส่เห็ดที่ไปเก็บมานั่นแหละค่ะ ก็ค่อยๆเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มตำธรรมดาแหละค่ะ แล้วก็แบ่งมาครึ่งนึงนะคะ มาเป็นตำซั่วของตัวเองไว้กินนะคะ ส่วนไก่ก็กำลังจะสุกนะคะกำลังอบได้ที่แล้วนะคะ คอยไก่แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็คือไก่นะคะ คือเมื่อกี้ค่ะ เอาออกจากไฟร้อนๆเลยนะคะ แต่ทำไมสีไม่สวยค่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ถึงจะไม่สวยก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเราหมักแบบบ้านเราค่ะ คือพริกไทยกระเทียมแล้วก็ซอสค่ะ เดี๋ยวเอี้ยงไปเอาจานของเอี้ยงมาใส่ไก่ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เอาใส่จานกับส้มตำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกนิดหน่อยค่ะที่เหลือคือเอี้ยงแบ่งใส่จานมาแยกมาแล้วค่ะ เพิ่งเอามาใส่ในจานขนมจีนตัวเองก็ให้มันดูสวยงามนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ เหมือนบ้านๆเราแล้วค่ะตอนนี้